ท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนสันติวิทยาสรรค์ครับ ท่าน อดีต ครูอาวุโส ทั้งนอกประจำการและในประจำการ ท่านผู้บริหารสถานศึกษาทุกท่าน ท่านนายกเทศมนตรี ตำบลโนนปอแดงครับวันนี้ท่านมาฐานะในอดีตครู นะครับแล้วก็อดีต ข้าราชการ ท่านอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนทุกท่านครับและก็คณะครูครับวันนี้ขออนุญาตเป็นตัวแทนพวกเราครับในการมาชื่นชมกับ คุณครูทุกท่านนะครับวันนี้เป็นวันครู ผมจะขออนุญาต เอ่อเขาเรียกว่า อย่าว่า ให้พรหรือ ทักท้วงหรือแม้กระทั่ง สะกิดการดำเนินชีวิตนะครับขออนุญาต ทุกวันนี้นะครับผมคุยกับคุณครูหลายท่านหรือแม้กระทั่งผู้บริหารหลายท่าน นะครับว่าเป็นครูทุกวันนี้ลำบาก นะครับเนื่องจากว่าโลกโซเชียล นะครับซึ่งเด็กนักเรียนสามารถเล่นโซเชียลได้ตลอดเวลา นะครับการจะทำหน้าที่ของครูให้ดีนั้นค่อนข้างจะยาก นะครับก็ฝากคุณครูทุกท่านไว้ว่า ให้ระมัดระวังตัวเอง นะครับ ชีวิต ผู้บริหารระดับสูงหรือแม้แต่กระทั่ง ระดับพวกเรานะครับ ผิดพลาดหรือ พลาดพลั้งด้วยโลกโซเชียลเยอะแยะมากมาย การใช้คำพูดพูดกับเด็กหรือแม้กระทั่งพูดกับผู้ปกครองของเด็กนะครับก็ขอให้ระมัดระวัง นะครับ ครูดีไม่จำเป็นต้องมีสถานที่นั่นก็คือโรงเรียนที่ดี นะครับอยู่ที่บุคลากรของพวกเรา นะครับว่าจะมีความรู้ความสามารถขนาดไหนนะครับวันนี้เป็นวันครูนะครับผมขอยกย่อง และขออนุญาตเชิดชูเกียรติคุณครูทุกท่าน นะครับไม่ว่า จะอยู่โรงเรียนไหนสังกัดอะไร นะครับถึงแม้นะครับผมในฐานะนายอำเภอนะครับจะคนละสังกัดพวกท่าน นะครับแต่การทำงานพวกเราคงจะทิ้งกันไม่ได้ นั่นก็คืออำเภอผาขาวของเรา นะครับ ข้อเท็จจริง ถามว่า ผมสังกัดอยู่กระทรวงทบวงกรมอื่นทำไมต้องมายุ่งกับครู นะครับก็ขออนุญาตนำเรียนว่าเท่าที่ผ่านมา เวลาคุณครู นะครับหรือแม้กระทั่งผู้บริหารประสบปัญหาใดๆนะครับนายอำเภอต้องรับรู้ด้วย นะครับอาทินะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนั้นโดนขบวนประท้วง อย่างเนี้ยเป็นต้นนะครับท่านผมในฐานะนายอำเภอต้องให้คำตอบ กับ ผู้บริหารส่วนกลาง นะครับบางครั้งโทรมาถามผมว่าคุณครูผอ.คนนี้เป็นอย่างไร เป็นข้อเป็นข้อมูลข้อเท็จจริงอย่างนั้นไหม อันนี้ก็ขออนุญาตนำเรียนพวกเราว่าทำไมผมต้องไปยุ่งเกี่ยวข้องด้วย นะครับก็ขออนุญาตพวกเราเนาะนะครับในฐานะที่เป็นข้าราชการ ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับใส่ชุดสีกากีนะครับ มีขีดอยู่ที่บ่า นะครับ ชุดกากีก็คือเป็น เป็นชุดของดินนะครับบ่าเนี่ยขีดบ่าเนี่ยเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบ นะครับยิ่งหนายิ่งหนักความรับผิดชอบก็ยิ่งสูง ไม่ใช่จะสบาย นะครับข้อเท็จจริงของโรงเรียนของครูเนี่ยผม ผมเข้าใจนะครับทำงานในยุ่งยากลำบากมากก็ขออนุญาตทุกท่านนะครับเวลาทำงานให้ทำงานร่วมกับ ผู้นำในหมู่บ้านทำงานกับมวลชน นะครับอย่าไปลำพังแต่เพียงคนเดียว นะครับเอ่อเอารุ่นอาวุโส นะครับก็ให้เกียรติรุ่นน้อง รุ่นน้องก็เคารพผู้อาวุโสกว่า นะครับก็ขออนุญาตฝากพวกเราไว้ว่า วันนี้เป็นวันครูแล้วก็เป็นวันที่พวกเราทำพิธีนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ นะครับอยากให้พวกเราปฏิบัติหน้าที่ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด นะครับวันนี้นะครับผู้บริหารหลายๆท่านที่อยู่ บริเวณข้างๆเราเนี่ยท่านผ่านมาหมดแล้ว นะครับก็อยากฝากอนาคตนะครับไว้กับพวกเราที่เป็นคุณครูรุ่นใหม่ นะครับซึ่ง เรายังไม่รู้ว่าจะต้องเจออะไรมั่งในอนาคตนะครับทุกวันนี้ระบบราชการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว นะครับผมอยากให้คุณครูหลายๆท่าน ที่มีความคิดแบบใหม่ๆคิดนอกกรอบ นะครับอย่าอยู่แต่ในกรอบแต่ต้องยึดระเบียบกฎหมายของทางราชการไว้ นะครับเนื่องจากครูทุกวันนี้เป็นอนาคต ของลูกศิษย์ถามว่าลูกศิษย์สอนยากไหม คุณครูเท่านั้นที่จะตอบได้ นะครับเวลาใช้ชีวิตอย่าให้ผิดพลาดนะครับท่านผิดพลาดครั้งเดียวอนาคตท่านดับเลยนะครับแล้วก็ฝากเรื่องการใช้รถใช้ถนน นะครับทุกวันนี้ข่าวที่ไม่ดีก็จะมีจากคุณครูทั้งนั้น นะครับเวลาเมาเวลาดื่มก็อย่าพยายามขับรถ นะครับก็ฝากไว้นะครับมันทำให้ชีวิตและอนาคตดับได้ นะครับสุดท้ายนี้ก็ขออนุญาตอวยพรให้คุณครูทุกท่านครับจงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานแล้วก็มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาเด็กนักเรียน ลูกศิษย์นะครับตลอดจน บุคลากรทางการศึกษาทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วก็ดูแล บ้านเมืองให้อยู่รอดปลอดภัยอย่าปล่อยทิ้งปล่อยขว้าง นะครับก็ขออนุญาตอวยพรให้ทุกคนมีความสุขและความเจริญในหน้าที่การงานทุกท่านสำหรับปีนี้เป็นวันครูนะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันสำคัญด้วยก็คือวันที่สิบหกนักเรียนหยุดเรียน นะครับพวกท่านก็จะมีกิจกรรมกันในช่วงบ่าย นะครับก็ขออนุญาตให้สำรวมแล้วก็ปฏิบัติตัวในทางที่ดีที่ถูกที่ต้องที่ควรเพราะเราคือคุณครูครับขอบคุณมากครับ